สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ครูแมวเหมียวเด้อค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใกล้จะเบิดเดือนกุมภาพันธ์แล้วเนาะปีนี้มี ยี่สิบเก้า มื้อเด้อค่ะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะกับคุณครูแมวเหมียวก็มาเว้าทักทายยามเช้าๆก่อนไปทำงานแต่งตัวสวยเนาะมื้อนี้ใส่ชุดเสื้อสีชมพูผ้าไทยนะคะจะขึ้นไปรับใบประกาศอยู่หน้าโรงเรียนค่ะมื้อนี้ก็ได้เมื่อวานก็รับคือกันนะคะอีกใบหนึ่งมื้อนี้ก็รับอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวสิว่าคุณครูแมวเหมียวบ่มีหยังดี <laughs> นะคะก็ถือว่าทำดีประพฤติดีแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีต่อคุณครูต่อนักเรียนมาโดยตลอดเนาะค่ะบ่ได้ ละเว้นในการที่จะขี้คร้านหรือหยังนะคะในการทำงานก็ถือว่าเป็นผู้คนผู้เป็นครูคนหนึ่งที่ขยันขันแข็งมื้อนี้ก็อยากเว้าเรื่องประทับใจเห็นภาพน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะเพิ่นจับหัวแตะตัวน้องอ่าโซเฟียให้กำลังใจกันก็เป็นภาพที่น่ารักเพราะว่าคุณครูน่ะเห็นน้องโซเฟียกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเพิ่นมาเป็นหยังก็ เป็นพี่น้องกันสนิทกันน้องโซเฟียก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลไปฮ้องเพลงประทับใจกันจนกระทั่งอยู่มามื้อหนึ่งก็ได้มาเป็นศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกันแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้เจ้าของเนาะค่ะเป็นที่ฮักที่แพงมื้อนี้ก็สิปล่อยเพลง อ่า cover ของเพิ่นกับเพิ่นเพลงหยังก่อหือเพลงตั๋วแฟนว่าจังใดก็ขอให้กำลังใจน้องโซเฟียได้ติดมาแรงนะคะให้กำลังใจเดี๋ยวคุณครูแมวเหมียวซอยเบิ่งซอยเชียร์ซอยดันคือกันนะคะก็ถือว่าเป็นภาพประทับใจให้กำลังใจศิลปินน้องใหม่ ที่เขามาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด็กน้อยอายุน้อยๆมาตามฝันเจ้าของอยากเป็นนักร้อง ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะแล้วก็เห็นอีกภาพประทับใจอีกอันนึงก็คือน้องมะนะเพิ่นไปแต่งหน้าให้ครูไก่อันนี้ก็เป็นภาพที่เบิ่งแล้วอบอุ่นใจนะคะเพราะว่าเฮาอยากเห็นว่าเด็กน้อยคนนึงเมื่อกี้ตะกี้เขามาคนนั้นคนนี้แต่งหน้าให้เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นรุ่นพี่นะคะที่แต่งหน้าให้กับ พ่อเพิ่นเนาะค่ะพ่อไก่ครูไก่ของเพิ่นก็คือแล้วก็ก่อนหน้านั้นคือแต่งหน้าให้ให้น้องอีหยังอีกคนนึงนะคะก็ถือว่าเป็นภาพประทับใจนะคะหลายๆมือต่อกันก็เลยเออคนเฮาเนาะเขามาอยู่ในวงการแล้วมีประสบการณ์มีความสามารถก็ ถ่ายทอดวิชาของเจ้าของความสามารถของเจ้าของให้กันกับศิลปินที่อยู่ในวงนำกัน ถือว่าเป็นโครงการนั่นก็พี่ช่วยน้องนะคะ <laughs> น้องซอยพ่อพ่อแม่แม่สินะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเด้อในในการเรียนการสอนคือกันนะคะมีโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน อ่าน้องช่วยพี่พี่ช่วยน้องแบบนี้เนาะค่ะเพราะว่าอย่างเฮาเก่งกว่าในบางเรื่องเฮาก็ไปสามารถที่จะสอนคนอื่นถ่ายทอดวิชาให้กับคนอื่นใดเห็นศิลปินอ่าพอรุ่นแม่มาสอนสอนฮ้องเพลงสอนล่ำกลอนนะคะให้กับน้องๆนะคะอย่างน้องอิงก็ไปเรียนล่ำคือกันจังซี่เนาะค่ะเฮาก็โอ้เนาะค่ะน้องฮักแพงก็ไปเรียนล่ำคือกันถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่เฮาต้องถือปฏิบัติต่อกันบ่ว่าในวงการใดในการทำงานคนที่เก่งแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดวิชาสิ่งที่ดีๆให้กับหมู่เพื่อนฝูงในที่ทำงานได้นะคะนี่ก็คือ ของทุกอย่างที่เฮาอันเห็น <laughs> หยังก็เห็นผ่านหูผ่านตามาประทับใจก็เว้าให้ไปเว้าให้ทุกคนฟังแล้วก็ถือไปปฏิบัติร่วมกัน อย่างอ่าน้องมานะก็ฮ้องเพลงนั่นฮ้องเพลงนี่ไปพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็หลงฮักหลงแพงใจละลายได้ชุดใหม่ตอนไปมินิคอนเสิร์ตป๊าดหล่อหลายใส่เสื้อลายสก๊อต <laughs> ใส่เสื้อลายแม่นบ่ก็ความน่ารักของศิลปินก็เป็นแบบนี้ล่ะให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนฮักแพงให้ฝันของแต่ละคนเป็นจริงอยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ประสบความสำเร็จให้กำลังใจซุมื้อซุมื้อกับศิลปินเว้าเอ่ยกล่าวถึงกันเอามื้อนี้ฟังเพลงหยังน้อรอลุ้นนำกันต่อไปเด้อเอามื้อนี้พ้อกันใหม่วันศุกร์สนุกสนานในการทำงานมีความสุขในการทำงานแล้วก็เดินทางปลอดภัยอ้าวลุ้นฟังเพลงนำกันค่ะสวัสดีค่ะ
ลืมอะไรลืมได้ อย่าลืมผู้มีพระคุณ ลืมคนที่เคยเกื้อหนุน แม่พ่อท่านเลี้ยงดูมา การร่ำการเรียนอย่าลืมตำรับตำรา ลืมครูผู้สอนวิชา นั่นนาเขาว่าไม่ดี เมื่อก่อนทุกข์ยากชีวิตลำบากเพียงใด มีคนคอยหยิบยื่นให้ ต่อใน ชะตาชีวิตยามที่หิวโหย น้อยนิดก็คิดว่าดี เมื่อยามกินอิ่มกินที อย่าลืมคนหลัง ยังคอย ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินหลงเดินถลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าพลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำ อย่าเพลินหลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอย อย่าด่วนคิดโดดหอคอย ใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูก ทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร